เคยคัดค้านอยู่ในใจ เริ่มเห็นด้วยเริ่มเอ็นเอียง ถึงแม้ว่าเราจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเราทำหน้าที่ของเรานั้นก็คือการที่ทำเรื่องของการออกกฎหมายเรื่องการตรวจสอบติดตามของรัฐบาล แต่วุฒิสภาก็มากหน่อยก็คือเรื่องของเห็นชอบแต่งตั้งองค์กรอิสระหรือองค์กรอื่นใดที่กำหนดให้วุฒิสภาเป็นผู้เห็นชอบ แล้วก็กระบวนการถอดถอน นี่คือสิ่งที่วุฒิสภาทำแต่เมื่อถ้าตั้งรัฐสภาจังหวัดขึ้นมา ก็หมายความเรากำลังจะเอางานของ รัฐสภาซึ่งที่ผมกราบเรียนว่ามีอยู่ 4-5 เรื่อง เอามาไว้ที่นี่ โดยเป้าหมายหลักนั้นก็คือการที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างรัฐสภากับภาคประชาชน หรือประชาชนนั้นมีความสัมพันธ์กับรัฐสภา ท่านเลือกผู้แทนกันไปแล้วไม่ว่าจะเลือกสสสว แล้วต่อไปนี้ท่านบอกว่าโอ้สสท่านนั้นไม่เคยเห็นเลยฮะ บางคนก็ไม่เคยพบ จะมาทีก็คือสมัยเลือกตั้ง ท่านมีปัญหาอยากจะร้องเรียนอยากจะบอกว่าที่บ้านท่านถนนหนทางไม่มีใครดูแลเอาใจใส่ อบต.ก็ไม่สน อบต.สนได้ไงมีงบประมาณอยู่ประมาณ 5-6 ล้าน จ่ายเงินเดือนไป4 ล้านแล้วครับไม่มีเงินที่มาทำให้ถ้าท่านจะช่วยยังไง ท่านจะร้องไปที่ไหนฮะอบจ.หรือร้องไปที่กระทรวงมหาดไทยที่ท้องถิ่น หรือว่าร้องที่กรมทางหลวงทางหลวงชนบท นี่คือสิ่งที่ท่านก็สามารถจะใช้สื่อด้านนั้นร้องไปได้ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ท่านเชื่อไหมครับ ท่านลองใช้ช่องทางของฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายนิติบัญญัตินั้นมีช่องทางหนึ่งถ้าเราไปทำหน้าที่ ช่วย ไม่ใช่ไปทำที่แข่งนะแข่งกับรัฐบาลนะแข่งกับกระทรวงทบวงกรมนะหรือแข่งกับจังหวัดนะเดี๋ยวท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านจะบอกโอ้ต่อไปนี้คนร้องเรียนไม่มาที่จังหวัดแน่ ผมคงแย่แล้วหมดความหมายไปที่รัฐสภาจังหวัดหมด เพราะว่าฝ่ายนิติบัญญัตินั้นเวลารับเรื่องร้องเรียนมา แล้วแจ้งไปกระทรวงทบวงกรมนั้นเขาเกรงใจฮะ เขาเกรงใจอยู่ที่บอกเกรงใจแล้วเกรงใจแล้วต้องทำนะต้องแก้ปัญหา แก้ได้ไม่ได้เขาจะตอบกลับมาท่านจะเห็นว่ากระบวนการอย่างนี้ท่านสสสวมักใช้ตอนก่อนประชุมก่อนที่องค์ประชุมจะครบ โดยการหารือเอาปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดนั้นในพื้นที่นั้น เอามาแจ้งแล้วเชื่อไหมพอแจ้งไปรัฐบาลปั๊บมากระทรวงทบวงกรมตอบกลับมาใหม่ ตอบกลับมาด้วยความรวดเร็ว เร็วยิ่งกว่ากระทู้ เร็วยิ่งกว่ายติ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหานั้นต้องนอกจากรับเรื่องของทุกให้ทุกคนมีส่วนเข้าถึงได้ง่ายแล้วต้องเป็นการแก้ปัญหาที่รวดเร็ว วิธีการรวดเร็วนั้นคือการที่จะต้องผ่านสื่อผ่านให้ถึงมือหน่วยงานโดยเร็วที่สุด แล้วต่อไปนี้ฝ่ายนิติบัญญัติแน่นอนนะนอกจากเรื่องของการที่ประชาชนนั้นสามารถเข้ามาร่วม สามารถเข้ามาใช้ กลไกของฝ่ายนิติบัญญัติในการที่จะแจ้งปัญหาในการที่จะสอบถามข้อมูลในการที่เสนอแนะ โดยผ่านรัฐสภาจังหวัดนั้นอาจจะเป็นกลไกที่เกิดมรรคผลขึ้นมาก็ได้ เพราะว่าเราสามารถที่ใช้ฝ่ายนิติบัญญัตินั้นในการประสานกับฝ่ายบริหารรับรองฝ่ายบริหารต้องทำให้ ที่ต้องทำให้ที่ผมกล้ายืนยันนี้เพราะอะไรเพราะต่อไปนี้เรามีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งเราเรียกว่าพรบเรียก คือถ้าไม่มานะครับเจ้าพระคุณได้ต่อไปนี้เราจะใช้กฎหมายที่เราออกไปแล้วเมื่อปีที่แล้วก็คือพรบเรียกแต่เดิมนะครับ เชิญท่านรัฐมนตรีมาชี้แจง รัฐมนตรีบอกผมติดภารกิจครับต้องไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ติดประชุมครม.มอบปลัดกระทรวง ปลัดกระทรวงบอกผมก็ติดราชการครับผมก็มอบอธิบดี อธิบดีติดราชการนี่มอบผู้อำนวยการกองผู้ท้ายผู้อำนวยการกองมอบข้าราชการ 4-5 มาชี้แจงนะ ก็จึงเป็นบ่อยครั้งที่กรรมาธิการนั้นต้องเชิญกลับ ไม่อยากเชิญบอกนิมนต์กลับไปเลยฮะถ้ากระทรวงไม่มาเราก็จะเอาเรื่องนี้จะแขวนเรื่องนี้ เพราะว่าการที่เราเป็นผู้ที่พิจารณางบประมาณนั้นหรือการที่เราเป็นผู้ที่ติดตามตรวจสอบนั้นจึงมีพลัง และยิ่งมีกฎหมายฉบับนี้นะครับมาใช้ยิ่งสามารถที่จะเป็นเครื่องมือในการที่จะบังคับในการที่จะขอให้กระทรวงคมนาคมนั้นหรือรัฐมนตรีนั้นได้ช่วยแก้ปัญหาประชาชนได้จะดีขึ้น และไม่ต้องกลัวครับ เราไม่ใช่ใช้ออกกฎหมายเรามาใช้อำนาจอย่างพร่ำเพรื่อเพราะถ้าเราใช้อำนาจที่ไม่ถูกต้องก็มีผลทางอาญา ผู้ออกหนังสือนั้นก็มีต้องรับผลรับกรรมแห่งการออกหนังสือถ้าไปกลั่นแกล้งเขา แล้วถ้าท่านถูกเชิญมาไม่ต้องห่วงครับ เราเชิญมาเรายกย่องท่านนะครับเราให้เกียรตินะครับเพราะเราจะมีเงินให้ท่าน กิโลละ4 บาทครับ เท่าราคาไข่ป่ะครับ กิโล4 บาทหมายความว่าถ้าท่านอยู่ขอนแก่นห่างจากกรุงเทพกี่กิโลฮะ ห้ามนั่งเครื่องบินนะเอารถนะวัดระยะทางรถนะ เราให้กิโลละ4 บาทถ้าท่านอยู่ชุมพรห่างจากกรุงเทพมหานคร500 กิโลท่านก็ได้ 2,000 บาท เป็นค่ารถเห็นไหม ราชการนั้นไม่ได้เรียกท่านมาแล้วปล่อยปละละเลยท่านเราก็ให้ค่ารถกลับบ้านนะครับนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าเมื่อเราตั้งรัฐสภาจังหวัดเป้าหมายแรกก็คือเรื่องของการที่จะเป็นตัวศูนย์กลางในการติดต่อเชื่อมประสานระหว่างภาคประชาชนทุก เราได้เข้ามาสู่ฝ่ายนิติบัญญัติโดยที่เราเรียกว่าเรายกรัฐสภาไปอยู่ที่จังหวัดนั้น เหมือนกับเรายกเอาผู้ป่วยนอก ของโรงพยาบาลไปอยู่ที่สุขศาลา เห็นไหม และเช่นเดียวกันลักษณะเราเรียกว่า extended parliament ก็คือขยายกิจการของรัฐสภานั้นไปสู่จังหวัดท่านอย่าคิดว่างานนี้ทำไปแล้วจะเป็นการก้าวก่ายกับฝ่ายบริหาร และจะเป็นการสิ้นเปลือง เพราะเราจะไม่ใช้กำลังคนเยอะ